ท่านกำลังมองหาทีมงานการบริการที่เปี่ยมด้วยความสามารถจากทั่วโลกอยู่หรือไม่ RMC Asia พร้อมเชื่อมโยงท่านกับนักศึกษาฝึกงานและผู้ฝึกงานที่มีคุณภาพ ความตั้งใจ มีทักษะในการเรียนรู้ และพร้อมร่วมพัฒนาไปกับองค์กรของท่าน RMC Asia ดำเนินโครงการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมที่มีคุณภาพในแหล่งท่องเที่ยวชื่อดังของภูมิภาคเอเชีย เราคัดสรรและจัดหานักศึกษาฝึกงานสายงานบริการมืออาชีพให้กับโรงแรมและรีสอร์ทชั้นนำตามความต้องการของท่าน ตั้งแต่โรงแรมหรูใจกลางเมือง จนถึงรีสอร์ทริมทะเลระดับ ห้า ดาว เราพร้อมคัดเลือกนักศึกษาฝึกงานที่เหมาะสมกับองค์กรของท่าน เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดสำหรับโรงแรมและทีมงาน เราร่วมมือกับสถาบันการศึกษาชั้นนำทั่วโลก เพื่อส่งมอบบุคลากรคุณภาพสู่สายงานบริการ ผู้เข้าร่วมโปรแกรมของเราผ่านการฝึกอบรมพื้นฐานในสายงานบริการ พร้อมทักษะโดดเด่นในหลากหลายแผนก เช่น แผนกต้อนรับส่วนหน้า อาหารและเครื่องดื่ม แผนกครัว การขายและการตลาด ทรัพยากรบุคคล แม่บ้าน สปา การเงินและการบริหารรายได้ เราทำให้การสรรหาบุคลากรของท่านง่ายขึ้น เชื่อถือได้ และสอดคล้องกับความต้องการของตลาด ด้วยกระบวนการที่เป็นระบบและมีประสิทธิภาพ RMC Asia เชื่อมโยงกับผู้เข้าร่วมโปรแกรมมากกว่า สี่สิบ ประเทศทั่วโลก เราคัดกรองผู้สมัครทั้งหมด เพื่อให้ตรงกับความต้องการของท่าน ทีมงานของเราพร้อมดูแลและให้คำแนะนำในกระบวนการการขอวีซ่า และการจัดการด้านโลจิสติกส์ อีกทั้งเรายังมุ่งมั่นสร้างประสบการณ์ที่ดีให้แก่ทั้งพันธมิตรและผู้เข้าร่วมโปรแกรมของเรา โปรแกรมแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมของเรา มุ่งมั่นรักษามาตรฐานคุณภาพอย่างต่อเนื่อง เพื่อสร้างประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมให้แก่ทั้งโรงแรมผู้สนับสนุนโปรแกรม และผู้เข้าร่วมโครงการ พร้อมที่จะยกระดับทีมงานของท่านไปกับเราแล้วหรือยัง มาร่วมเป็นพันธมิตรกับ RMC Asia เพื่อสร้างอนาคตที่สดใสให้กับอุตสาหกรรมการบริการไปด้วยกันค่ะ